จีนใช้ดาวเทียมถึง สิบห้า ดวงดูแลการปลูกพืชอาหารนะคะ เวลานี้นะคะที่ดินทำกินก็คือทองคำที่ล้ำค่าในแผ่นดินจีนนะคะ ท่ามกลางข่าวสงคราม การกักตุนอาหารเอาไว้ในยามยาก การสร้างความปลอดภัยทางอาหารถูกยกขึ้นมาเป็นเรื่องสำคัญค่ะ และแม้ว่าวิกฤตสงครามที่ทำให้คนเพาะปลูกไม่ได้นะคะ
We have initially
ก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ จีนมองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ดังนั้นต้องถนอมที่ดินเพาะปลูกนะคะ และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้นักวิทยาศาสตร์ช่วยกันระดมเทคโนโลยีในการเกษตร เพื่อสร้างอาหารให้เพียงพอกับความต้องการภายในประเทศที่มีประชากรมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน เวลานี้สถาบันวิทยาศาสตร์
Agriculture right now, agricultural remote sensing is more complicated.
จีนหรือ Chinese Academy of Science
It has strong timeliness, complex content, and high data requirement.
ได้ทุ่มเทการผลิตในภาคการเกษตร อย่างจริงจังค่ะ เพื่อสร้าง ความปลอดภัยทางอาหาร
It is the high-resolution improvement of remote sensing satellites making agricultural monitoring more scientific.
เพื่อเพาะปลูกบน ดินดำที่อุดมสมบูรณ์ บนหลักการ สามอย่าง
In the future, there will be more data that can monitor soil nutrient content and so on and others to promote the iteration and
นั่นก็คือ การพัฒนาเทคนิคการเพาะปลูกแบบเฉพาะตัว ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า แล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันด้วย คือลักษณะดินที่ดีนะคะ เหมาะแก่การเพาะปลูกก็คือดินสีดำ ที่พบได้มากในจีนนะคะ ก็คือแถวมณฑลเฮอหลงเจียง จี้หลิน เหลียวหนิง และบางส่วนในเขตปกครองตนเองมองโกเลียใน พื้นที่รวมทั้งหมดกว่า หนึ่ง ล้านตารางกิโลเมตร ทั้งหมดนี้ใช้ผลิตธัญพืชได้มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตธัญพืชรวมของทั้งประเทศ นับเป็นฐานการผลิตอาหารที่สำคัญของจีนเลยทีเดียว
Our technology
สถาบันวิทยาศาสตร์จีนก็ได้จัดทำโครงการอภิบาล ดินดำ
Look at this big screen.
ขึ้นมา ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
In the middle is our cooperative,
ค่ะ
which now has twenty-four such monitoring stations you just saw,
โดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์และ ก็การทดลอง ปรุงดินดำ
covering one thousand hectares.
ให้อุดมสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา
On the monitoring platform, you can see the situation of any parts of the land.
เมื่อดิน สมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุเกษตรกรก็จะกำหนด ผลผลิตการเพาะ
You can click on whose land this belongs to,
ปลูกได้แม่นยำ นักวิทยาศาสตร์กว่าหนึ่งร้อย
what situation is convenient for us to operate.
คน นะคะได้พัฒนารูปแบบการใช้ดินและ การปกป้องรักษา
And the pests and diseases can be monitored in real time,
ดินดำเหล่านี้ โดยใช้เทคนิคการ เฝ้าดูการใช้ดินแบบ
eliminating a lot of manpower needed.
สาม มิติ
It also helps us to estimate the output this year and to
รวบรวมข้อมูลให้ได้ มาก ที่สุด โดยใช้ดาวเทียมถึง สิบห้า ดวง เครื่องตรวจจับที่ผิวดิน และการตรวจจับ
At present, we can provide relevant departments with our monitoring data.
ทางอากาศ ด้วยโดรนและ เครื่องบิน จน ได้ข้อมูลที่ แม่นยำของดินแต่ละที่
Farmers can also use our satellite imagery as a basis for agricultural insurance claims.
ทำให้เกิดความรู้และความเข้าใจดินดำอย่างเป็นระบบ จนสามารถ
With more civilian rockets put into the construction of commercial space, which has promoted the large-scale rapid networking of our satellites.
รักษาและก็ฟื้นฟูดิน ได้เหมือนหมอ รักษาโรคเลยทีเดียวค่ะ จาก นั้นนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็นำข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ไปพัฒนาแพลตฟอร์มและก็แอปพลิเคชัน การจัดการและการควบคุมดินอัจฉริยะ ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกับเครื่องจักร แล้วก็อุปกรณ์ทางการเกษตรอัจฉริยะต่างๆได้ แอปพลิเคชันนี้นะจะวิเคราะห์ลักษณะดินว่าดีหรือไม่ สภาพอากาศเหมาะแก่การเพาะปลูกหรือยัง ภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้น ปริมาณการให้ปุ๋ย การเก็บเกี่ยว จากนั้นก็จะประเมินได้เลยว่าผลผลิตในปีนั้นจะได้เท่าไหร่ คำนวณด้วยความแม่นยำสูง พื้นที่ตัวอย่างที่ใช้เทคโนโลยีอันแม่นยำของแอปพลิเคชันนี้นะคะ อยู่ที่มณฑลจี้หลินค่ะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวโพดสำคัญของจีน ตัวอย่างของสหกรณ์แห่งหนึ่งนะคะ ที่ มีเนื้อที่มากถึง
Now with this smart placement,
หก พันห้าร้อยยี่สิบไร่นะคะ
Can see the disease, insect and pests and growth situation remotely.
ดูแล โดยนายหวังจุนนะคะ โดยนายหวัง
The farmland is too large, it was too difficult for us to monitor in real time at specific situations in the past.
จุนเนี่ยบอ กว่าปัจจุบัน นะ มี เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยตรวจ สอบสภาพโรคพืช แมลง และการเติบโตของพืชไร่จากระยะไกล ทำให้เขาเนี่ยมั่นใจในผลผลิตที่จะได้นะคะในแต่ละปี ซึ่งก่อนหน้านี้นะไม่มีโอกาสจะรู้ได้เลยว่าข้าวโพดเกิดโรคในบริเวณใดบ้างแต่เวลานี้นะใช้กล้อง
This is our remote sensing monitoring platform in
ความละเอียดสูงจากดาวเทียมคอยช่วย
County. We can monitor various aspects of farmland,
สอดส่องดูแล ทำให้เห็นภาพรวมของแปลงเกษตร
such as moisture content,
ทั้งหมดถ้าประเทศไทยของ
growing and disaster situation, and it can estimate the yield more accurately, which is of great help to the macroeconomic aspects such as national grain reserves and grain prices.
เรานะคะสามารถทำ การเกษตรแบบนี้ได้ โดยมี พื้นที่เกษตรแปลงใหญ่อย่างน้อยหนึ่งแปลง นะคะ หรือว่าแปลง ละหนึ่งจังหวัด เป็นแปลงสาธิตปลูกข้าว ข้าวโพด หรือผลไม้เศรษฐกิจ และได้ผลผลิตสูงสุดและมีคุณภาพ เกษตรกรของเราก็คงไม่ต้อง บุกรุกตัดป่าเป็น
For such monitoring stations you just saw, covering one thousand hectares.
เขาหัวโล้นเหมือนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
On the monitoring platform, you can see the situation of any parts of the land. You can click on whose